พามาดูบอนสี ยามเช้า ตื่นมาก็ขออนุญาตเปิดตู้บอนสีหน่อยนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้มีโอกาสดูบอนสีไปด้วยกัน นี่ เช้าๆอย่างนี้บอนสีของเรา ดูแจ่ม สดใสสวยงามเลยทีเดียว ว้าว สวยงามค่ะ นี่คือบอนสีในตู้นะคะ มาดูบอนสีนอกตู้กันบ้าง ว้าว เหมือนพอเข้าฤดูร้อนแล้วบอนสีของเราก็ดูมีความ ความเผยความงามออกมา นี่เป็นราศีมีนนะคะ นี่เป็นศิลาเพชรแผง สวยงามอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น บอนด่าง บอนโบราณ ตัวนี้นายมั่นปืนยาว ตอนแรกนึกว่าเป็นสนิม พอดูด้านหลัง อ๋อ เขามีการกัดสีเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นเท้ารำไพ เดี๋ยวต้องไปชงกาแฟมาดื่มแล้ว ชมบอนสีไปด้วย นี่ชายชน หลอดใหม่มาก็ป้ายมาเลย แจ่มเลย นี่ก็เป็นเทราปตีค่ะ ตัวนี้เป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรหน้าปกติค่ะ นี่ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกับ ศิลาเพชรที่บอกว่าเป็นศิลาเพชรแผลง นี่ ต่างกันไหมเอ่ย เนี่ย ให้ดูใกล้ๆกัน นี่ศิลาเพชร นี่ศิลาเพชรแผลง นี่เป็น ยักษ์ การุณราชนะคะ เริ่มมีหูใต้ใบแล้ว ใบใหม่ขึ้นมาก็มีหูใต้ใบนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เอาบอนสีสวยๆมาฝากกัน ในยามเช้านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ